ค่ะวันนี้วันที่ 12 เดือนพฤษภาคม 2565 นะคะ วันนี้อัดคลิปดึกหน่อยเนอะเพราะว่าไม่ว่างเลยนะคะร้านรองเท้าพัฒนาภัณฑ์ของเรานะคะ ก็มีสินค้ามาลงอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกัน ก็คืออันนี้เป็นของ Goldcity นะคะ รองเท้าไซส์ 50 นะตัวเอง 50 นะ ใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ของเพิ่งผลิตวันที่ วันเดือน 4 นะคะ ปีนี้นะ เบอร์ 50 นะคะ ใครหารองเท้าไซส์ใหญ่แวะมาดูที่ร้านได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เป็นรองเท้าแฟชั่นของตัว Goldcity นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะไม่มีมือ โอเค เอาเป็นว่าอันนี้เป็นรองเท้าแฟชั่นนะคะ เป็นงานปักนะ ไม่ใช่งานสกรีนนะตรงนี้ ทรงสวยไม่บีบหน้านะคะ มีสีดำ สีกรม อันนี้ก็ยังสีดำอยู่ อันนี้สีกรมนะคะ สีกรม ตัวนี้เลยลายสกรีนนะคะ เอ้ยไม่ใช่ลายปักนะเย็บนะตัวนี้ เบอร์ 39 ถึง 45 นะคะ คนเท้าใหญ่ใส่ได้ไม่บีบหน้าจริงๆ ตรงนี้เป็นสีกรมหมดเลยนะคะ ทั้งสีกรมทั้งสีดำนะ ร้านพัฒนาภัณฑ์ของเรานะคะ อยู่ดูจากองค์พระนะ เดินตรงมานะคะ อยู่ขวามือนะคะ ร้าน2ห้องติดถนนนะคะ เปิดทุกวันเลย แล้วก็ส่งของออนไลน์ทุกวันเหมือนกันนะคะ สามารถที่จะสั่ง Delivery ก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้ส่งออนไลน์นะคะ ได้เลย ร้านปิดประมาณทุ่มครึ่งนะคะ ใครเลิกงานดึกทำ OT ก็แวะมาที่ร้านได้เลยนะคะ